วันนี้นะครับผมวันนี้นะฮะเรามี Corolla Altis มาอีกแล้วนะผมคลิปก่อนหน้านี้เป็น Altis โฉมใหม่บนแพลตฟอร์ม TNGA ในคลิปนี้นะฮะเป็น Altis โฉมเก่านะครับผมแต่ว่าเป็น Minor Change นะมีการปรับเปลี่ยนให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็อยู่ในแพลตฟอร์ม GOA นะครับผมเรามาดูว่าความแตกต่างมันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง และคันนี้นะฮะผมต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คนหาเยอะมากๆนะผมเพราะว่ามาในรหัสรุ่น 1.8 S Sport Option นะครับผม มันสวย มันลงตัวและช่วงล่าง firm มากๆนะผม เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปได้เลยครับ นั่นก็คือเจ้าคันนี้นะครับผม Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport Option นะครับผม ก็มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะฮะ แล้วก็ช่วงล่างของเขาปรับเซตขึ้นมาให้มันแตกต่างจากตัว 1.8e และ 1.8v ด้วยนะครับผม แข็ง firm มั่นใจได้นะครับผม ปีของเขาคือปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 16,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ ท่านใดที่ได้คันนี้ไปครอบครองบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะผม ราคาของเขาอยู่ที่ 650,000 บาทนะฮะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 900,000 กว่าบาท ผมจำไม่ได้นะ 950,000 หรือ 960,000 นี่แหละนะ ตอนนี้อยู่ที่ 650,000 บาทเท่านั้นนะฮะ กับเลขไมล์ 16,000 กิโลเท่านั้นเองนะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ 090 101 1019 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกนะฮะ โดยรวมมันก่อนนะผมว่าสวยแค่ไหนมีฟังก์ชันอะไรใช้บ้างนะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็น minor change แล้วนะฮะ ไฟหน้าของเขาก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะ เป็นไฟ projector lens นะ กระจังหน้าโครเมียมนะฮะ โฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นโมเดล 2014 ค่อนข้างเยอะนะครับผม การตกแต่งด้านหน้าจะดูดุดัน ดูสวยลงตัวขึ้นนะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง มีสเกิร์ตให้ด้านหน้านะครับผม นี่มีลิ้นสเกิร์ตแบบแยกนะฮะ เป็น 2 ชิ้นนะ จะไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะฮะ เป็น 2 ชิ้นแยกซ้ายขวานะผม มันสวยนะ มันสวยดี มันสวยแบบลงตัว มันดูแบบไม่โอเวอร์ ดูไม่ลิเกนะ เขาแต่งมาเขาคิดมาแล้วว่าชุดแต่งแบบนี้เหมาะกับ Corolla Altis แน่นอนนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อนะ ด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กสี two-tone ขนาด 17 นิ้วนะครับผม เป็นล้อแม็กที่ดูสปอร์ต ดูเท่มากๆ ขนาด 17 นิ้วมาพร้อมยาง Michelin Pilot Sport 3 นะ เป็นยางที่ให้มันที่สมรรถนะดีนะครับผม ยึดเกาะถนนดีแล้วก็เสียงไม่ดังรบกวนมากนะครับ เป็นยางที่มียี่ห้อที่ค่อนข้างดีนะ สายรถซิ่งจะชอบมากนะอ่ะแล้วก็มาพร้อมช่วงล่างนะ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะฮะ ส่วนด้านหลังเป็น Torsion Beam นะผม แต่ในที่นี้เนี่ยที่เขาเซตมาเนี่ยช่วงล่างค่อนข้างที่จะนุ่มนะ ค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะผม แต่สำหรับ S Sport เนี่ยจะแข็งและ firm นะฮะ จะแตกต่างกันนะ ถ้าท่านใดต้องการความนุ่มนวลขับสบายนะครับผม คุณต้องไปเล่น 1.8e หรือว่า 1.8v นะครับผม เพราะว่าในรุ่น S Sport ในรุ่น S แล้วก็ S Sport Option ช่วงล่างเขาเป็นแบบเดียวกันหมด คือแข็งและ firm แต่แข็งในที่นี้ไม่ได้แข็งมากนะ แข็งแบบผู้ดีผู้ดี แข็งแบบมั่นใจได้ แข็งแบบ firm firm อ่ะนะ เข้าใจไหมตากล้อง เข้าใจนะ โอเคนะถัดขึ้นมานะครับผม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมเป็นแบบ LED นะฮะ แล้วก็มีระบบพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาแบบไฟฟ้า แต่ยังไม่มี blind spot นะฮะ แจ้งเตือนมุมอับสายตายังไม่มีนะครับผม มือจับประตูมี keyless ให้นะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับผม คุณสามารถแตะปุ๊บรถล็อกนะฮะ หรือว่ามือสวมรถเปิดนะครับผม สามารถทำได้นะฮะ แล้วก็ชายบันไดด้านล่างของเขามีสเกิร์ตให้นะครับผมแน่นอนว่าเพื่อเข้าชุดกับด้านหน้าและด้านท้ายนั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายของ Corolla Altis โฉมนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยนะ สวยเพราะชุดแต่งด้วยแหละ ไม่ใช่สวยเฉพาะโฉมอย่างเดียว สวยเพราะชุดแต่งของเขานะ S Sport แน่นอนว่ามีสเกิร์ตให้ด้านล่างนะ เป็นแบบแยกชิ้นนะ ซ้ายขวานะผมแล้วตรงกลางนี่ ตรงกลางเขาทำเป็นลวดลายคาร์บอน Kevlar นะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะผมแล้วก็ทำเป็น diffuser นะฮะเพื่อรีดอากาศด้านหลังนะครับผมเป็นไงดูเท่ดูสวยนะ ปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสด้วยนะฮะคือด้านท้ายเนี่ยเขาออกแบบมาได้ลงตัวและดูสปอร์ตดุดันมากนะผมมาพร้อมสปอยเลอร์ทรง ducktail นะฮะมีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED แล้วก็ไฟท้ายของเขาก็เป็นแบบ LED เหมือนกันนะมี LED Light Guiding ให้ด้วยนะครับผม Light Guiding ของเขาจะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะฮะไอเส้นสีส้มๆเนี่ยนะตอนกลางคืนจะดูเท่ดูหล่อดูหรูหรามากๆนะครับผมและที่สำคัญคันนี้เป็น S Sport Option มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้อยู่ทางด้านท้ายนะฮะดูเท่ดูลงตัวนะ ดูสวยนะครับผมและหลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับผม Corolla Altis โฉมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามี S Sport เนี่ย2ตัวนะคือตัวธรรมดานะครับผมกับตัว S Sport Option นะความแตกต่างนั่นก็คือเบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสำหรับ S Sport Option แล้วก็ได้เครื่องเล่น DVD ด้วยนะฮะส่วน S Sport ธรรมดา เครื่องเล่น MP3 เบาะปรับมือนะครับผมก็ออปชันตัวเดียวกับตัว E นั่นแหละนะ แล้วก็มีตัวมาคั่นกลางตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้หลาย ๆ ท่านเข้าใจผิดคิดว่ามันคือ S Sport จริง ๆ แล้วมันคือตัว S เฉย ๆ นะ มันคือตัว S เฉย ๆ ก็คือไม่มีชุดแต่ง ชุดแต่งไม่มีนะครับผม ฟังก์ชันก็ไม่ได้เท่ากับตัว S Sport Option ด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะ ช่วงล่างของเขาคือช่วงล่างเดียวกัน ช่วงล่างเดียวกับ S Sport เลยนะครับ หลาย ๆ ท่านเข้าใจผิดที่ว่าตัว S ธรรมดาเนี่ยมันคือ S Sport นะ ก็คลิปนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วนะ คือ S Sport ธรรมดา มีตัว S มาคั่นกลาง แล้วก็ S Sport Option นะฮะ จะแบ่งเป็น 3 รุ่นย่อยนะเท่ากับโมเดลนี้จะมีรุ่นย่อยด้วยกันคือ E S Sport S S Sport Option แล้วก็รุ่น V นะครับผม ก็คงจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูพื้นที่การขนสัมภาระด้านท้ายกันต่อนะฮะ ด้านท้ายของคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุของได้เยอะนะ จุของได้เยอะมาก กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆ ขนได้ กระเป๋าถุงกอล์ฟขนได้ แต่ว่าต้องเป็นกระเป๋าถุงกอล์ฟที่ไม่ใช่ big size นะ ถ้า big size ใส่ไม่ได้นะครับผม มันแน่นเกินไปแล้วก็อาจจะล้นออกมานะฮะนี่คือการขนสัมภาระของเขาแล้วก็ด้านล่างของเขายางอะไหล่เนี่ยเป็นล้อแม็กนะฮะเป็นลายเดียวกับที่สวมใส่อยู่ณตอนนี้นะฮะก็คือเป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะฮะยางก็เป็นยางมิชลิน Pilot Sport 3 ยางสเปคเดียวกับที่ใส่อยู่ณตอนนี้นะนั่นก็คือถ้าคุณออกต่างจังหวัดเกิดเหตุสุดวิสัยยางแตกยางระเบิด คุณเอาล้อเนี้ยใส่ทดแทนไปได้เลยนะแล้วก็ว ว่างๆก็ค่อยเอาไปซ่อมบำรุงนะครับผมก็สามารถทำได้เพราะว่ามันไม่ใช่กระทะล้อไงมันไซส์เดียวกันนะฮะแล้วก็ยางก็เป็นสเปคเดียวกันด้วยนะครับผมหลุมอะไหล่ของเขาหลุมอะไหล่เดิมสวยนะฮะไม่มีร่องรอยของการชนหนักทำสีนะครับผมไม่มีร่องรอยของสนิมหรือว่าจมน้ำนะฮะสภาพสวยๆเลยคันนี้เนี่ยเลขไมล์ 16,000 เท่านั้นเองนะเลขไมล์โคตรน้อยเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะผมว่าเป็นอย่างไรนั่งสบายไหมสำหรับเบาะแถวที่ 2 มีออปชั่นอะไรใช้บ้างไปดูด้านในครับ เรามาดูด้านในนะผมพื้นที่การนั่งของเบาะแถวที่2เนี่ยต้องบอกว่ามีพื้นที่ให้เหลือเฟือนะฮะพื้นที่ศีรษะนะครับผมคุณดูเอาเองแล้วกันเนาะสูง 185 นะผมนั่งโดยสารเบาะแถวที่ 2 โดยที่เบาะด้านหน้าเลื่อนถอยหลังมาค่อนข้างเยอะนะฮะพื้นที่หัวเข่ามีพื้นที่ศีรษะมีนะผมนั่งได้อย่างสบายแต่ผมแอบเสียดายคือไม่มีที่พักแขนตรงกลางนะครับที่พักแขนตรงกลางไม่มีนะฮะในแพลตฟอร์ม GOA เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคือมันขาดขาดเกินเกินนะต้องบอกอย่างนี้มันขาดขาดเกินเกินบางสิ่งก็ดีบางสิ่งก็ไม่ให้มานะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยที่พักแขนไม่มีนะครับผมคือในตัวแพลตฟอร์ม TNGA เนี่ยเขามีนะฮะแต่ว่าในตัวแพลตฟอร์ม GOA เขาไม่มีนะครับผมแล้วก็แผงประตูนะฮะแผงประตูเนี่ยถ้าท่านใดที่ดูคลิปที่แล้วมานะก็จะบอกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคือมันจะเป็นแบบ soft touch ผสมกับพลาสติกนะฮะมันผสมกันนะถ้าเป็นไอคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น All New Altis อ่ะมันจะเป็น soft touch ทั้งหมดเลยนะผมเป็นบุนุ่มทั้งหมดแต่คันนี้เนี่ยมันจะเป็นบุนุ่มบางชิ้นนะอย่างชิ้นด้านบนเนี่ยบุนุ่มนะฮะถัดลงมาเป็นพลาสติกนะครับ2ชิ้นนี้เป็นพลาสติกนะแล้วก็มาบุนุ่มตรงที่วางแขนตรงนี้นะฮะด้านล่างเป็นพลาสติก แบบนี้เลยนะฮะคือมันจะเป็นการผสมผสานกัน2วัสดุนะฮะก็คือ soft touch เพิ่มความหรูหรากับตัวพลาสติกที่เน้นทนทานนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับไอคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น All New นะเป็น soft touch ทั้งหมดนะครับผมแต่ก็ดูเท่ดูสวยดีนะผมมีช่องวางขวดน้ำนะฮะมือจับก็เป็นโครเมียมนะผมมันเพิ่มความหรูหราให้กับคันนี้มากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ย เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะครับผมมันดูหรูหรา มันดูลงตัวดีนะครับผมหัวหมอนสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังเนี่ยก็มีปลั๊กชาร์จแบตนะเป็น USB Type A นะฮะ2ช่องนะครับตรงนี้เลยนี่2ช่องนี้นะครับแรงดันไฟอยู่ที่ 2.1 แอมป์นะครับก็ชาร์จค่อนข้างเร็วนะแต่ว่าช่องแอร์หลังไม่มีแล้วก็ม่านหลังไม่มีนะฮะม่านหลังจะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าใช้มือดึงก็ไม่มีนะครับผมอันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันเนาะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันก็เปิดตัวมาค่อนข้างนานแล้วแหละนะตัวถัง GOA เนี่ยเปิดตัวมาค่อนข้างนานแล้วการตกแต่งออปชั่นต่างๆก็อาจจะไม่ทันสมัยเท่าตัว All New นะครับผมอันนี้คุณก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อครับ เรามาดูด้านหน้านะครับผมของ Altis 1.8 S Sport Option ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 16,974 กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะ ท่านใดที่ได้ไปครอบครองเนี่ยโชคดีมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันคนขับกันก่อนดีกว่านะครับผม ในส่วนของคนขับเนี่ยอย่างที่ได้เกริ่นไปคือมันเป็น S Sport Option นะเบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางมีที่ดันหลังให้ด้วยนะฮะคือปรับได้ละเอียดนะปรับได้ละเอียดแล้วก็มีแบบดันหลังด้วยนะฮะปรับได้แบบตามสรีระของท่านเลยนะพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับผมส่วนฝั่งคนนั่งข้างเหรอปรับมือนะฮะปรับมือ4ทิศทางเท่านั้นนะครับผมสำหรับเบาะคนนั่งข้างนะอันนี้ก็ มันก็เน้นคนขับไว้ก่อนอ่ะเพราะว่าคนขับเขาต้องสบายที่สุดถูกต้องไหมถูกต้องไหมคนตากล้องถูกต้องไหมถูกต้องนะครับผมอ่ะเรามาดูฟังก์ชันดีกว่านะฮะสำหรับพวงมาลัยของคนขับเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านหุ้มหนังนะครับผมมี multifunction มี paddle shift ให้นะสำหรับรุ่น S Sport Option นะก็จะมี Paddle Shift เอาไว้ change เกียร์บวกลบนะฮะก็มี Manual Mode ให้ใช้งานแน่นอนสำหรับคันเกียร์นะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบการขับขี่แบบเปลี่ยนเกียร์เองนะคันนี้ตอบโจทย์มากแล้วช่วงล่างแข็งและ firm มากๆนะมั่นใจได้ทุกโค้งนะครับผมยึดเกาะถนนดีนะแต่ไม่มี Cruise Control นะฮะ Cruise Control ไม่มีไม่ว่าจะเป็น Cruise Control แบบธรรมดาหรือว่า Adaptive Cruise Control คันนี้ก็ไม่มีนะครับผมมีแค่ Paddle Shift ให้เท่านั้นนะ ไฟหน้านะผมไม่มีระบบออโต้นะสำหรับไฟหน้านะครับยังเป็นแบบบิดปรับเอาเองอยู่นะฮะส่วนที่ปัดน้ำฝนก็เช่นเดียวกันนะฮะต้องบิดปรับเอาเองไม่มีระบบออโต้ให้นะครับผมส่วนมาตรวัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นอนาล็อกนะครับมีหน้าจอ MID ให้ตรงกลางนะคือตรงกลางเนี่ยจะเป็นข้อมูลการขับขี่นะผมอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะอัตราการประหยัดน้ำมันคุณสามารถเปิดดูได้ ระบบแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม no message ตอนนี้ไม่มี message นะครับคือตัวรถไม่มีระบบแจ้งเตือนอะไรเนาะแล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผมแต่ตั้งค่าในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะมันก็ตั้งค่า Eco ตั้งค่าตัวแจ้งเตือนต่างๆ จะเป็น กิโลเมตรต่อลิตร หรือว่าจะเป็น 100 กิโลต่อลิตรอะไรพวกนี้นะฮะมันไม่ได้ละเอียดอะไรหรอกนะแล้วก็เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับผมไม่มีเมนูภาษาไทยนะโอเคนะครับสำหรับหน้ามาตราวัดตรงนี้นะฮะสีสันค่อนข้างสวยงามนะเป็นสีน้ำเงินนะกลางคืนก็จะไม่แยงตาเรา ส่วนการสตาร์ทรถของเขาเนี่ยเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะครับการสตาร์ทรถเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนี่ start stop นะฮะเหยียบเบรกกดปุ่มได้นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับผมส่วนสวิตช์กระจกนะทั้ง 4 บานเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าหมดฝั่งคนขับเท่านั้นที่จะเป็นขึ้นลงออโต้นะจะเป็นแบบ one touch กดครั้งเดียวนะผม central lock ก็สามารถกดได้จากปุ่มนี้เลยนะฮะก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของวัสดุการตกแต่งคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็น soft touch นะ soft touch ผสมพลาสติกแข็งนะไอ้ด้านบนตรงเนี้ยเป็นนวมนะฮะเป็นนวมบุนุ่มนะเป็นแบบ soft touch ถัดลงมาก็เป็นนวมบุนุ่มแบบ soft touch ลงมาอีกตรงขอบตรงนี้เป็นหนังเว้ย แปลกไหม ทำไมไม่หุ้มหนังมาทั้งหมดเลยวะเป็นหนังด้านล่างนะครับผมตรงนี้เป็นหนังบุนุ่มมานะครับผมวัสดุค่อนข้างดีเลยเดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาวเฮ้ยมันดูสวยนะ มีแค่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นพลาสติกนะไอเนี่ยไอขอบช่องแอร์ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกแข็งนะสีดำด้านนะครับผมส่วนวิทยุของเขาเนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นวิทยุเครื่องเล่น DVD มีกล้องมองหลังให้นะฮะสามารถเชื่อมต่อ Mirror Link ได้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะแต่ว่ายังไม่ละเอียดเท่าตัว V นะตัว V จะมีระบบนำทาง Navigation ให้นะในไอคันนี้ยังไม่มีนะครับผมก็คือเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลเกี่ยวกับ Entertainment อย่าง DVD อย่าง Bluetooth อย่างรายชื่อเพลงอะไรพวกนี้มันแสดงผลได้แต่ไม่มีระบบนำทางให้เหมือนรุ่น V นะตรงนี้ก็เป็นออปชันที่โดนตัดออกไป T Connect ก็ไม่มีนะครับผมถ้าต้องการ Toyota T Connect ก็ต้องเป็นรุ่น V เท่านั้นนะฮะถัดลงมาจากเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมเป็นแบบ Single Zone แสดงผลด้วยหน้าจอดิจิตอลนะครับผมเนี่ยแสดงผลค่อนข้างสวยเลยนะ สวยมากนะฮะการตกแต่งก็จะเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงานะดูเท่ดีตัดขอบด้วยสีเงิน สวยงามนะด้านล่างมีปลั๊กไฟ outlet ให้ 1 ตำแหน่งมีช่อง USB และ AUX เอาไว้เชื่อมต่อเครื่องเล่นให้นะฮะเวลาคุณต้องการเชื่อมต่อ Mirror Link ก็ USB ตรงนี้แหละนะเอาไว้เชื่อมต่อเครื่องเล่นครับผมไม่เหมาะกับการชาร์จแบตเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าแรงดันไฟของเขาค่อนข้างต่ำนะครับผมอาจจะทำให้โทรศัพท์คุณแบตเสื่อมได้นะถัดลงมาอีกเป็นเกียร์ของเขานะเกียร์ของ Corolla Altis เนี่ยเป็นเกียร์ Super CVTi 7 Speed นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ที่มี Manual Mode ให้คุณสามารถ change เกียร์บวกลบเกียร์เองได้นะผมเพราะว่าคันนี้มี Paddle Shift ให้ด้วยนะผานเกียร์ก็จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีเงินนะฮะโครเมียมสวยงามนะและที่สำคัญมี Sport Mode ให้ใช้งานนะฮะคุณสามารถใช้ Sport Mode ในการขับขี่เพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมคุณสามารถกดใช้งานได้แต่ถ้าไม่ต้องการใช้ต้องการขับแบบปกติมนุษย์ทั่วไปก็ปลดล็อกออกนะผมก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับผมเบรกมือยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะยังเป็นแบบธรรมดาเนาะที่วางแก้วน้ำมี2ตำแหน่งที่พักแขนบุนุ่มหุ้มหนังมาด้านในไม่มีอะไรแล้วนะฮะด้านในไม่มีปลั๊กไฟไม่มีอะไรเลยนะครับผมเอาไว้ใส่ของอย่างเดียวเนาะประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านบนล่ะด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างให้ตรงกลางเป็นแบบแยกซ้ายขวานะผมด้านหน้านี่แยกซ้ายขวานะที่บังแดดไฟส่องแต่งหน้าให้นะครับผมเปิดกระจกขึ้นมาไฟไม่ติดแน่นอนว่าต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะฮะเป็นไง นะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะถ้าคุณต้องการแค่ดูกระจกอย่างเดียวไม่ต้องการเปิดไฟคุณสามารถเลือกปิดได้นะครับผมจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคือรุ่นอื่นเนี่ยเปิดกระจกมาไฟก็ติดเลยถูกต้องไหมแต่ Corolla Altis โมเดลนี้เนี่ยคุณต้องเปิดเอาเองนะครับผม นี่เป็นไงทำแยกออกมานะจะได้แตกต่างกับชาวบ้านเขานะครับกระจกมองหลังตัดแสงแบบก้านอยู่นะฮะยังไม่ใช่ระบบออโต้นะยังเป็นแบบก้านตัดแสงอยู่นะครับผมป้าโอเคนี่คือภายในของ Corolla Altis 1.8 S Sport นะออปชั่นก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ขับดีมากๆนะครับผมถ้าท่านใดสนใจมาลองขับดูก่อนตัดสินใจได้เลยรับรองว่าคุณพากลับบ้านไปนอนกอดแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้ากันต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ของ Corolla Altis นะฮะคันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะเป็นเครื่องยนต์ที่สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้นะครับผมเครื่องยนต์รหัส 2ZRFBE นะครับผมแรงม้าของเขาอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับทำงานที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะแรงบิดอยู่ที่ 177 นิวตันเมตรทำงานที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับผมมาพร้อมเกียร์นะครับผมหรือจะเรียกเกียร์ก็ไม่ใช่ระบบส่งกำลังนะฮะเป็นระบบส่งกำลัง Super CVTi 7 Speed นะครับผมมี manual mode ให้ใช้งานมี Sport Mode ให้ใช้งานนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่ ใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆนะผมเพราะว่ารองรับน้ำมัน E85 นะเป็นน้ำมันทางเลือกสำหรับท่านใดที่ต้องการ save ค่าน้ำมันนะฮะน้ำมัน E85 ก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับผมใช้งานในเมืองนี่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะออกต่างจังหวัดก็สบายๆนะครับสบายๆเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 10 กลางๆนะตามเท้าของแต่ละท่านตามสภาพการจราจรณตอนนั้นด้วยนะฮะแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาเนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น ABS EBD BA HAC Traction Control VSC มีมาให้ครบนะแล้วก็ที่สำคัญถุงลมนิรภัยมีให้ถึง 7 ตำแหน่งนะครับผมถุงลมรอบคันนะความปลอดภัยบอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับผมโอเคนะครับต่อไปในส่วนของโครงสร้างนะโครงสร้างคันนี้อย่างที่บอกโครงสร้างสวยไม่มีร่องรอยของการแกะทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะโครงสร้างเดิม 100% นะครับผมหัวน็อตเดิมๆนะฮะฝากระโปรงหน้าสวยๆแก้มด้านข้างคานด้านหน้าสภาพเดิมจากโรงงานนะฮะคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักหรือว่าจมน้ำหรือว่าตัดต่อหรือว่าไฟไหม้นะครับผมหรือว่าเอาซากมาย้อมแมวขายคุณนะฮะคันนี้สภาพสวย 100% คุณหายห่วงได้เลยนะครับคันนี้มั่นใจได้เลยซื้อไปไม่ผิดหวังและซื้อไปโคตรโชคดีเลยเพราะว่าเลขไมล์อยู่ที่ 16,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะผมเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะฮะคันนี้เนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการความสปอร์ตของรถยนต์ซีดานนะไซส์ขนาดกลางนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างของเขาเซตออกมาในแบบสปอร์ตสปอร์ตนะฮะจะแตกต่างจากตัว E และตัว V นะคือถ้าตัว E และตัว V เนี่ยจะเน้นนุ่มนวลขับสบายนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการความนุ่มนวลความสบายในการขับขี่ก็ต้องไปเล่นรุ่น E หรือว่ารุ่น V นะครับผมแต่คันนี้เนี่ยจะตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานนะวัยซ่านะครับผมคือช่วงล่างเขาออกจะแข็งแข็งหน่อยนะฮะแข็งแข็งแต่ firm นะไม่ได้แข็งกระด้างจนขับไม่ได้นะคือแข็งแต่ firm นะฮะเข้าโค้งด้วยความเร็วอะไรประมาณนี้เอาไว้มุดแซงมุดนู่นมุดนี่นะฮะคันนี้จะตอบโจทย์มากนะครับผมมาพร้อมระบบเกียร์ที่มี manual mode ให้แล้วก็มีระบบการขับขี่เป็นแบบ sport mode ให้ใช้งานนะผมบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากนะฮะภายในของเขาออปชันอาจจะดูไม่เยอะไม่ทันสมัยมากแต่ก็มีเพียงพอต่อการใช้งานมี Paddle Shift ให้มี Air Auto ให้นะครับผมมี Multi Function ให้ใช้งานนะผมเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น DVD พร้อมกล้องมองหลังนะฮะบอกเลยว่าคันนี้มันตอบโจทย์วัยรุ่นวัยทำงานแน่นอนในราคา 150,000 บาท รถปี 2018 เลขไมล์ 16,000 กิโลเท่านั้นนะผม ท่านใดที่สนใจนะโทรมาสอบถามได้ที่ 0901011019 นะหรือจะแวะมาทดลองขับ มาลองดูคันจริงก่อนตัดสินใจก็ได้นะ ที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะใกล้ BTS บางหว้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะคันหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ติดตามกันไว้นะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ